คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้ม 2 ตัวบนสูตรที่ 2 โดยสูตรนี้ไล่เรียงกันมานะครับ ตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 64 โดยเข้าต่อเนื่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขก่อนนะครับ สูตรนี้เข้าต่อเนื่องจาก 19 งวดเป็น 20 งวดครับ เป็น 20 งวดนะครับ กันยาวๆกันไปนะครับ เป็น 20 งวดนะครับ โอเค 20 งวด มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 1 งวดเช่นกันนะครับ ก็เรามาดูนะครับว่าสูตรนี้มันคำนวณกันยังไงนะครับ เดินกันยาวๆ เรามาดูวิธีการคำนวณนะครับ กดหลังจากกดติดตามแล้ว เรามาดู 16 กุมภาพันธ์ครับ เรามาดูนะ 16 กุมภาพันธ์ครับ เรา 16 กุมภาพันธ์ 64 เราใช้ในส่วนของหลักแสนคูณ 2 ครับ 4 2 8 8 บวก 3 ครับ 8 9 10 11 ใส่ 1 1 บวก 3 คงที่เป็น 4 4 บวก 1 คงที่เป็น 5 5 บวก 4 คงที่เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 ใส่ 6 6 บวก 4 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 2 ได้ 2 ได้แต้ม 2 ตัวบน 1 4 5 9 6 2 9 1 4 5 9 6 0 2 นะครับ 1 มีนาคมครับ ออก 538 2 ตัวบนออก 38 3 กับ 8 บวกกันเป็น 11 ได้แต้ม 1 ครับ ต่อมาครับ ต่อมา 1 มีนาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 923 0748 923 0748 ครับ เราดู 923 7480 923 7480 นะครับ 16 มีนาคม 64 ออก 22 2 บวก 2 เป็น 4 ได้แต้ม 4 16 มีนาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 923 7480 923 7480 ครับ เรามาดู 923 7480 นะครับ เรามาดูนะ 9237480 นะครับ 1 เมษายนครับ ออก 70 7 กับ 0 ได้แต้ม 7 นะ เมื่อสักครู่มีแต้ม 7 นะครับ 1 เมษายน 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 1459602 1459602 ครับ ลองดู 1459602 16 เมษายนครับ ออก 87 8 กับ 7 บวกกันเป็น 16 16 ก็ได้แต้ม 6 ครับ 8 กับ 7 8 กับ 7 บวกกัน 15 ไปเรื่อยเลยเนี่ย 15 ได้แต้ม 5 ครับ 16 เมษายน 64 16 เมษายน 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 5893046 5893046 ครับ ลองดู 5893046 นะครับ 12 พฤษภาคมครับ ออก 72 7 กับ 2 7 8 เป็น 9 ได้แต้ม 9 ครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 3671824 3671824 ครับ ลองดู 3671824 367182 3671824 3671824 16 พฤษภาคมครับ 2 ตัวบนออก 79 7 กับ 9 บวกกันเป็น 16 ครับ เมื่อสักครู่มีแต้ม 6 นะ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 5893046 5893046 5893046 ครับ 1 มิถุนายนครับ ออก 72 7 กับ 2 7 8 เป็น 9 ได้แต้ม 9 ครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 7015268 7015268 7015268 ครับ 16 มิถุนายนครับ ออก 61 6 บวก 1 บวกกันเป็น 7 ได้แต้ม 7 ครับ 16 มิถุนายน 64 16 มิถุนายน 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 5893046 5893046 ครับ ลองดู 5893046 ครับ 1 กรกฎาคมครับ 2 ตัวบนออกอะไร ออก 17 1 กับ 7 บวกกันได้แต้ม 8 นะ เมื่อสักครู่มีแต้ม 8 นะครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 701528 5286 5268 7015268 7015268 นะครับ 1 กรกฎาคมครับ ออก 725 2 ตัวบนออก 25 2 กับ 5 บวกกันเป็น 7 นี่แต้ม 7 16 กรกฎาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 3671824 3671824 1 สิงหาคมครับ ออก 261 2 ตัวบนออก 61 6 บวก 1 บวกกันเป็น 7 ได้แต้ม 7 1 สิงหาคม 64 1 สิงหาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 1459602 1459602 ครับ เรามาดู 1459602 นะ เรามาดูนะ 1459602 นะครับ 16 สิงหาคม 64 ออก 50 5 กับ 0 ได้แต้ม 5 นะ เมื่อสักครู่มีแต้ม 5 นะ 16 สิงหาคม 64 นะครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 3671824 3671824 1 กันยายน 64 ออก 2 ตัวบนออก 75 7 กับ 5 บวกกันเป็น 12 ได้แต้ม 2 1 กันยายน 64 ครับ เรามาดูนะ 1 คูณ 2 ได้ 2 2 บวก 3 เป็น 5 5 บวก 3 คงที่เป็น 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 9 บวก 3 คงที่เป็น 14 9 บวก 4 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 4 3 บวก 7 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 2 คงที่เป็น 6 ได้ 5893046 5893046 1 กันยายน 64 ครับ ออก 070 935 2 ตัวล่าง 90 3 กับ 5 บวกกันเป็น 8 ได้แต้ม 8 ครับ 1 กันยายน 64 ครับ ลองดู 0 คูณ 2 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 4 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 คงที่เป็น 4 ได้ 3671824 นะครับ 1 ตุลาคม 64 ออก 578 171 2 ตัวล่าง 83 7 กับ 1 บวกกันเป็น 8 ได้แต้ม 8 ครับ 1 ตุลาคม 64 5 คูณ 2 เป็น 10 10 บวก 3 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 คงที่เป็น 4 ได้ 3671824 นะครับ ที่ว่ามันหลุด 1 งวด หลุดงวดนี้แหละนะที่มันหลุด 1 งวด 16 ตุลาคม 64 ครับ 368 372 2 ตัวล่าง 38 นะครับ ต่อมาเรามาดู 3 คูณ 2 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 ใส่ 9 9 บวก 3 9 บวก 3 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 7 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 2 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 9237480 92 9237480 1 พฤศจิกายนครับ ออก 045 037 2 ตัวล่าง 95 3 กับ 7 บวกกันเป็น 10 ได้แต้ม 0 1 พฤศจิกายน 64 0 คูณ 2 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 ใส่ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 4 คงที่ 1 เอาใหม่นะครับ 0 บวก 2 0 คูณ 2 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก7คงที่เป็น8 8บวก4เป็น12ใส่2 2บวก2ที่เป็น4โอเคได้3 6 7 1 8 2 4 3 6 7 1 8 2 4นะครับ16พฤศจิกายนครับออก0 3 2 7 6 1 2ตัวล่าง57นะครับ16พฤศจิกายน64ออก61 6บวก1บวกกันเป็น7ได้แต้ม7ต่อมาครับต่อมา16พฤศจิกายน64นะครับ0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก4เป็น11ใส่1 1บวก4คงที่เป็นนะครับ0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก7เป็น8ใส่8 8บวก4 8 9 10 11 12ใส่2 2บวก2ที่เป็น4ได้เลขชุดเดิมครับได้แต้ม2ตัวล่างได้แต้ม2ตัวบนครับ3 6 7 1 8 2 4 4คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้3 6 7 1 8 2 4 3 6 7 1 8 2 4เรามาดูนะครับ3 6 7 1 8 2 4ใช่ป่ะแล้ว16ธันวาคม64ออก6 3 9 2 3 5 2ตัวล่าง8 3 3บวก5เป็น8ได้แต้ม8นี่แต้ม2ตัวบนเข้าต่อเนื่องกันยาวๆนะครับต่อมา16ธันวาคม64 6 3 9 2 3 5 2ตัวล่าง8 3 6คูณ2 6 2 12ปั๊บนะครับ12 12บวก3เป็น15ใส่5 5บวก3คงที่เป็น8ใส่8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก4คงที่เป็น13ใส่3 3บวก7คงที่เป็น10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก2คงที่เป็น6ใส่6ได้แต้ม2ตัวบนเนาะครับ5 8 9 3 0 4 6 5 8 9 3 0 4 6ครับแต้มใดจะมาก็นำเทียบกับสูตรของแต้มรวมนะครับแคปเจอร์เลยครับแต้ม2ตัวบนสูตรที่2โดยสูตรนี้เข้าแต่16กุมภาพันธ์64อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยสถิติเข้า20งวดสะดุดเล็กน้อยอยู่1งวดเท่านั้นถ้าไม่กดติดตามนะเดี๋ยวคุณเวลาคุณไปเทียบอะไรคุณจะงงนะรู้ป่ะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหวยโชคเศรษฐีมาล้านครับสวัสดีครับ